สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ฮิปโป ออดิโอ เอาท์เล็ท วันนี้นะครับ ผมก็จะมา review หูฟัง Superlux HD หกหกศูนย์ Pro เรามาดูด้านในกันครับ จะเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันเลยครับ หูฟังตัวนี้นะครับผมลักษณะเด่นของมันเลยก็คือทำมาแฟลตเลยนะครับ เหมาะกับงานสตูดิโอนะครับหรือ sound engineer ในการใช้ฟังเสียงนะครับซึ่งจะได้โทนเสียงที่ละเอียด แล้วก็มีความคมชัดทุกย่านความถี่ซึ่งมาครบเลยนะครับผมภายในนะครับจะบรรจุหูฟัง แล้วก็มีถุงนะครับสำหรับใส่หูฟังนะครับ เมื่อเราไม่อยากใส่กล่องตัวนี้ครับ เราก็สามารถจัดเก็บใส่ถุงตัวนี้ได้เลยนะครับ ให้สายยาว สาม เมตร เหมาะกับการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีแจ็คแปลงนะครับผมเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส ตัวใหญ่นะครับ แปลงจากแจ็ค สามจุดห้า นะครับเป็นตัว ที อาร์ เอส ไปเสียบใส่มิกเซอร์นะครับแล้วก็ใช้แจ็คแปลงตัวนี้นะครับสำหรับเสียบแปลงจากเล็กเป็นใหญ่นะครับมาเป็นตัว ที อาร์ เอส ใหญ่นะครับผมสเปควัสดุ Superlux HD หกหกศูนย์ Pro ตัวนี้ครับหูฟังทำจากผ้ากำมะหยี่มีความนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ทนพลาสติกด้านนอกเป็นแบบปิด ด้านข้างก็จะเขียนโลโก้ Superlux ส่วนตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแข็งแรงมากเลยนะครับ ที่ครอบด้านบนเป็นผ้านะครับ ใส่ครอบแล้วนุ่มนะครับตัวนี้ครับแล้วก็จะมีสายนะครับลงมาตรงนี้นะครับลำโพงที่ใส่ในตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแม่เหล็ก neodymium มีค่า Impedance ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับค่า เอส พี แอล อยู่ที่ เก้าสิบสอง dB นะครับตอบสนองความถี่เริ่มต้น สิบ เฮิรตซ์ถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับสำหรับหูฟัง Superlux หกหกศูนย์ Pro ถ้าเรานำไปฟังในงานสตูดิโอหรืองาน พี เอ ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ หูฟังตัวนี้เราขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคาไม่แพงนะครับ อยากให้ลูกค้าลองมาฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าหากถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ